วันนี้ไม่มีคลิปลงนะ ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ อุ้ยมีมีคนข้างบ้านแอบแอบแกล้งด้วย แอบปิดน้ำ รดต้นพริกรดต้นพริกมาเนี่ย โอ้ยลมแรง นี่ก็ต้นทุเรียน ปลูกไว้เผื่อได้ได้กินลูก ไม่ค่อยได้อะ ใส่ปุ๋ยเขานะ เขาก็เลยดูต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้อีกต้นหนึ่งก็อยู่นู่น ปลูกไว้ สามสี่ต้นข้างบ้าน รดน้ำให้หน่อยรดน้ำให้หน่อย ใบกะเพรา ปลูกหมดทุกอย่างอ่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้รับผลนักเท่าไหร่นะ เป็นคนที่ว่าปลูกอะไรไม่ค่อยติด นี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ อะไรนะเขาเรียกว่า พันก้านดำเหรอ ถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดนะ ปลูกไว้กี่ต้นสี่ต้นสี่ต้น วันนี้พามาเที่ยว ชมสวนหลังบ้านเนาะ ไม่ค่อยได้ ทำหญ้าดูสิลุกดูลุกดิติด ต้นหญ้าขึ้นริมรั้ว ไก่มันชอบมาเคลียร์ มีต้นสวรส เป็นแต่ดอกไม่เป็นลูก มีแต่ดอกดูสิ ดอกเต็มเลยแต่ว่าว่าลูกไม่ค่อยเป็น ร่วงหมดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่ก็ซื้อใบมะกรูดมา ต้นมะกรูด ซื้อมาจากตลาดมาใส่กระถางไว้ ปลูกไม่ค่อยติดนะปลูกยากนะใบมะกรูดเนี่ย